กลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF นะครับ รอบนี้จะเดินทางจากกรุงเทพไปที่ภูทับเบิกนะครับ ตอนนี้กำลังดูเส้นทางอยู่นะ ระยะทางจากกรุงเทพที่ชัยอยู่ตอนนี้ไปภูทับเบิกเนี่ยมันประมาณ 5 ชั่วโมง 44 นาทีประมาณ 400 กิโลเมตรนะครับ ผ่านสระบุรีลพบุรี แล้วก็ไปที่เพชรบูรณ์ ก็ถือว่าไกลอยู่เหมือนกันนะ รอบนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เอาคาวาซากิมา จริงๆภูทับเบิกอะชัยก็เคยมาประมาณ 3 รอบแล้วนะครับ มาเที่ยวแต่ละครั้งต่างฤดูกาลกันไปนะครับ อย่างรอบที่แล้วเนี่ยมาเที่ยวก็ประมาณช่วงหน้าหนาวนะ บรรยากาศก็ดี แล้วก็หมอกไม่ค่อยมีหรอกแต่ว่ามันเย็นจัด รอบนี้ก็เป็นอีกรอบนะครับที่ไปเที่ยวภูทับเบิกขี่คาวาซากิ Versys ไปนะครับคนเดียว หวังว่าจะได้เจอหมอกนะ นิดหน่อยก็ยังดี
ไปเริ่มออกเดินทางกันเลยนะครับ เวลาที่ไปเที่ยวภูทับเบิกจะรู้สึกเลยว่าโหบรรยากาศมันดีจัดเลย แล้วก็จะมีคนไปเที่ยวเยอะอ่ะ feel เพื่อนๆกันนัดกันไปเที่ยวขี่เวฟแฟนไปเที่ยวกันเป็นคู่ๆหรือแม้กระทั่งครอบครัวนะ รอบนี้ชัยไปคนเดียว เช็คอุปกรณ์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปเดินทางกันต่อนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่าชัยเริ่มออกเดินทางจากกรุงเทพนะไป
กลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF รอบนี้เดินทางกรุงเทพภูทับเบิกนะครับ เริ่มออกเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยประมาณ 7 โมง ระยะทางในการขี่รอบนี้เนี่ยประมาณ 400 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงกว่าถึง 6 ชั่วโมง ยานพาหนะเนี่ยก็คือ Kawasaki Versys X300 ใช้น้ำมันทั้งหมดเนี่ยไปประมาณ 700 บาท วันที่เดินทางเนี่ยอากาศดีมากๆครับ เดินทางช่วง 7 โมงอากาศยังไม่ร้อน แถมยังมีวิวสวยๆให้ดู ที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้เนี่ยคือทางแยกไปสระบุรีนะครับ ถ้าตรงขึ้นเหนือไปจะเป็นอยุธยา การเดินทาง 400 กว่ากิโลเมตรสำหรับ biker 1 คน กรุงเทพภูทับเบิก เป็นการเปิดประตูในการท่องเที่ยวอีกหนึ่งรอบ แสงของพระอาทิตย์ที่ส่องมายังพื้นถนน ต้นหญ้าข้างทาง หรือแม้กระทั่งรถที่สัญจรไปมา ทำให้เกิดแสงตอนเช้าที่สวยงาม
การขับขี่ช่วงเช้าร่างกายที่ต้องการกาแฟทำให้ตัดสินใจหาอะไรดื่มก่อนถึงจังหวัดสระบุรีครับ น้ำตาลและคาเฟอีนที่เข้าไปยังร่างกายทำให้รู้สึกสดชื่นได้รับถึง energy และพลังงานเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางในจังหวัดถัดไป
ตอนนี้อยู่ในตัวเมืองจังหวัดสระบุรีแล้วนะครับ ขี่ตรงมาจากกรุงเทพนะ เส้นพหลนั่นแหละ แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆ แป๊บเดียวนะครับถึงจังหวัดสระบุรีแล้ว จากตรงนี้นะครับตรงไปเรื่อยๆเนี่ยเส้นนี้เลย มันก็จะไปที่เพชรบูรณ์นะครับ จุดหมายปลายทางรอบนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าอยู่ที่ภูทับเบิก อากาศดีเลยแหละ อาจจะร้อนหน่อยนะ แต่ว่าก็ดีกว่าฝนตกหนักครับ เดี๋ยวไปเดินทางกันต่อนะครับ อีกประมาณ 4-5 ชั่วโมงเนี่ยน่าจะถึงละ ตัวเมืองจังหวัดสระบุรีก็ไม่ใหญ่มากนะ อารมณ์คล้ายๆกับอำเภอใหญ่ๆอ่ะ เหมือนเป็นอำเภอมากกว่า ปกติน่าจะแบบอารมณ์เหมือนเป็นจังหวัดทางผ่านมากกว่านะที่นี่ ถามว่าขี่มาถึงตรงนี้เมื่อยไหมเริ่มเมื่อยแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเมื่อยช่วงขานะ แต่ถ้าถามว่ายังขี่ไหวไหมก็ยังขี่ไหวอยู่ เดี๋ยวขี่สักพักหน่อยเดี๋ยวชายจะแวะหาอะไรกินนะครับ ยังไม่แวะแถวตัวเมืองนี้หรอก เดี๋ยวขี่ออกไปสักแป๊บนึงก่อน
ไปเริ่มเดินทางกันต่อนะครับสำหรับยานพาหนะเนี่ยก็คือ Kawasaki Versys X300 รถเนี่ยเป็นทรงทัวริงเวลาขี่ถึงปลายทางเนี่ยพลังเหลือๆเส้นทางที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้เนี่ยคือจังหวัดลพบุรีแล้วนะครับ เส้นทางช่วงจังหวัดลพบุรีเนี่ยจะเป็นเส้นทางยาวตรง รถใหญ่รถบรรทุกเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ ถนนบางช่วงบางตอนเนี่ยแคบบางช่วงเนี่ยถนนเสียด้วยขับขี่ก็ต้องระวังมากๆ อย่างที่บอกนะครับว่ารอบนี้เนี่ยใช้เอารถทรงทัวริงมา ถ้าใครติดตามช่องมานานเนี่ยก็จะรู้ว่าชัยเนี่ยใช้ทรงสปอร์ตก็คือ Honda CBR ซึ่งรถคันนั้นเนี่ยเมื่อยไหลมากๆนะครับ แต่พอเปลี่ยนเป็นทรงทัวริงพอถึงปลายทางเนี่ยพลังยังเหลือๆ ชัยขี่เข้าจังหวัดลพบุรีเนี่ยประมาณ 8:45 นาทีส่วนความเร็วที่ใช้เนี่ยประมาณ 120 เส้นทางนี้เนี่ยเห็นชาวบิ๊กไบค์เยอะด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นเส้นทางสำคัญในการท่องเที่ยวไม่ว่าจะขึ้นไปภูทับเบิกเขาค้อหรือแม้กระทั่งภูกระดึง วิวที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้เนี่ยเข้าตัวจังหวัดเพชรบูรณ์ถึงตัวเมืองเพชรบูรณ์เนี่ยประมาณ 10 โมงครึ่งขับขี่แบบชิลๆคันเดียวครับไม่ได้ช้าแล้วก็ไม่ได้เร็วมาก ถึงตัวเมืองเพชรบูรณ์แต่จุดหมายปลายทางเนี่ยอีกแค่ไม่ไกลก็คือขึ้นภูทับเบิกแต่ไม่ได้แวะพักนะครับรอบนี้ขี่ขึ้นภูทับเบิกเลย ตอนนี้กำลังจะขี่ขึ้นภูทับเบิกแล้วนะครับ เชื่อครับว่าหลายๆคนเนี่ยเคยมาเที่ยวแล้วแต่อีกหลายคนก็อาจจะยังไม่เคยมารอบนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าเส้นทางขึ้นภูทับเบิกเนี่ยชันไหม เส้นทางช่วงแรกเนี่ยเป็นป่าสีเขียวบรรยากาศกับวิวสองข้างทางเนี่ยสวยมากๆเส้นทางลัดเลาะหลบเนินเขาไปเรื่อยๆ การขับขี่ช่วงแรกเนี่ยไม่ได้ยากเท่าไหร่ออกจะสนุกด้วยซ้ำ เทือกเขาที่อยู่ตรงหน้าคือจุดหมายปลายทางที่สวยงาม เส้นทางยิ่งไต่ระดับความสูง อากาศเนี่ยยิ่งหนาว แสงแดดต้นไม้และเนินเขาไกลๆทำให้มีความรู้สึกว่าอยากไปถึงจุดหมายปลายทางเร็วๆ ถนนขึ้นภูทับเบิกทางเนี่ยค่อยๆชันขึ้น บางช่วงบางตอนหรือว่าบางโค้งมีกลิ่นเบรกไหม้ ทางที่เริ่มจะชันโค้งที่หักศอกทำให้หัวใจเต้นแรงมากขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นไม่ว่าจะยังไงการขับขี่ขึ้นไปยังภูทับเบิกก็ทำให้เรามีกำลังใจ เพราะว่าจุดหมายปลายทางที่รออยู่ข้างบนคือวิวที่สวยงาม ยังคงอยู่บนเส้นทางภูทับเบิกนะครับสำหรับเส้นทางขึ้นภูทับเบิกตั้งแต่ตีนเขาจนถึงข้างบนมีทั้งหมด 111 โค้ง ความสูงบนภูทับเบิกเนี่ย 1,768 เมตร ถนนหนทางเนี่ยขับขี่สบาย สามารถขึ้นได้ทั้งรถเล็กรถใหญ่ ทางเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าชัน แต่ถ้าขับขี่แบบระวังยังไงเนี่ยก็ไปไหว ข้างบนภูทับเบิกเนี่ยจริงๆเที่ยวได้ทั้งปีนะครับ ถ้าช่วงหน้าร้อนก็จะเห็นเทือกเขาสีทอง ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยจะมีหมอกเยอะ ส่วนหน้าหนาวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ คนไทยเนี่ยชอบแน่นอน ข้างบนเนี่ยมีจุดบริการเยอะทั้งร้านอาหารหรือแม้กระทั่งคาเฟ่ ส่วนตัวชัยเนี่ยชอบภูทับเบิกมากๆ ยิ่งไต่ความสูงขึ้นไปเรื่อยๆ วิวด้านล่างเนี่ยก็สวยมากขึ้น อากาศเย็นที่แตะต้องมาที่มือและตัวทำให้รู้สึกสดชื่นแบบบอกไม่ถูก ส่วนตัวชัยเนี่ยคิดว่าทางชันนะครับ แต่ว่าขี่เพลินๆแป๊บเดียวเนี่ยขึ้นมาถึงจะยอดแล้ว โค้งบางโค้งเนี่ยชันใช้ความเร็วหน่อยเพื่อที่จะส่งรถขึ้นไป แต่ก็ไม่ได้เร็วมากจนหลุดโค้ง ตอนนี้จะขึ้นมาถึงยอดแล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไว้จริงๆครับว่าวิวข้างบนเนี่ยสวยมากๆ ยิ่งตอนกลางคืนเห็นไฟจากบ้านเรือนเหมือนนั่งมองดวงดาวที่อยู่บนพื้น ส่วนตัวของชัยเนี่ยขี่ได้สบายๆนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยไปก็ลองไปดูนะครับ และนี่แหละครับคือเส้นทางกรุงเทพภูทับเบิก เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะก็คอมเมนต์ไว้ได้ ส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับ